เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับผมวันนี้มาฉลอง 1,000 Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ กดติดตามเจ Channel นะครับผม มีวันนี้แล้วนะครับ วันที่ครบนะครับผม 1,000 Subscribe นะครับผมขอบคุณจากใจครับ มากินทุเรียนกับเจเอครับผมฉลองความ ครับ ยินดีกับเจเอครับ ครับผมวันนี้พอดีไปวังม่วงครับผมซื้อทุเรียนมาลูกหนึ่งนะครับผม ลูกนี้416 บาทครับผม416ครับ416ครับ กิโลละ160 บาทครับระยองฮิ <laughs> ทุเรียนระยองฮินะครับผม ครับมาครับ มาเด้อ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 พ่อแม่พี่น้องครับผม มากินทุเรียนครับผม มาจากระยองเลยนะครับ กำลังอร่อยเลยครับ กรอบนอกข้างในนุ่มครับ สุดยอดมาก ครับเม็ดเล็กนิดเดียวอะครับดูสิครับ เม็ดเล็กนิดเดียวเองครับ อร่อยมากๆเลยครับ ฝากด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ของจ๊ะเอ๋ Channel ครับ ทุเรียนมีคุณประโยชน์เยอะนะครับ บำรุงผิวพรรณด้วยนะครับ ผิว พรรณดีนะครับ อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารหลายอย่างนะครับผม แต่ก็กินมาก ก็จะทำให้อ้วนนะครับ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับผม อร่อยมากๆครับกินพอเหมาะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มีคุณก็จะมีโทษหมดครับ แม้กระทั่งยานะครับรักษาโรคนะครับถ้าเรากินต่อเนื่องนานๆนะครับ เขาก็จะมีผลต่อตับสิ่งที่มีคุณนานๆก็มีโทษ มหันต์นะครับผมเราก็ต้องเลือกเนาะ เลือกที่จะ ทานในปริมาณที่พอเหมาะครับผม มาครับมาครับมาครับ อร่อยมากๆเลยครับ เม็ดเล็กนิดเดียวครับ เม็ดเล็กนิดเดียวครับ แพงหลายมา416 บาท จะกินฮอดเม็ดมันเหรอ <laughs> ครับ วับวับวับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาครับมามัมมัมครับ มามัมมัมกับจ๊ะเอ๋นะครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับ Subscribe กดกระดิ่งให้เจด้วยนะครับกริ๊ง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 สำหรับเพื่อนใหม่นะครับ มามามา กินไปภูเดียวครับเหลือหลายภูเลยมาช่วยกินหน่อย อิ่มแล้วครับอิ่มอกอิ่มใจตื่นขึ้นมา ติดหนวด ดีใจครับ ดีใจหลาย ตื่นขึ้นมาโอ้ย1,000 sub แล้วเนาะ มือนี้1,000 subscribe แล้ว 1,000 ผู้ติดตามแล้ว แซ่บเดียวไม้เดียวมือครับ ฮักจ๊ะเอ๋นะครับ หน่อยๆขอให้ฮักโดนๆด้วยครับผมฮักหลายๆกับบาวาเด้อนะฮักโดนๆด้วยครับ ฝากฝังเป็น แห้งใจครับผม อยากที่จ๊ะเอ๋กินอีหยังก็ กดคอมเมนต์มาเด้อครับผมเฮ็ดอีหยังครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดแหนมเฮ็ดปลาส้มขายอยู่บ้านครับหมูแดดเดียวปลาแดดเดียวครับผมอยู่ หลังเขื่อน ครับป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่เนาะ คลิปนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายแล้วพบกันนะครับ